ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ได้พามา ชมนะครับหลังจากเมื่อคืนนะครับ อ่างัวออกลูกครับนี่ครับออกลูก ขึ้นออกอยู่ ประมาณทุ่ม เกือบเกือบสองทุ่มแล้วครับนี่ครับ อืม เช้านี่ผมก็เลยมาเก็บเล็กเก็บหน่อยครับ ฝากพี่น้องชาวว่าเฮา ตามภาษาของคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผมนี่ครับ ออกมาขึ้นนะครับได้ลูกไส้นะครับ เป็นไอ้บีมาสเตอร์นะครับ ถ้าหยาดบีมาสเตอร์สายเนื้อ นี่ครับ เป็นงัวแม่สาวนะครับเมื่อคืนถือว่า เฝ้าระวัง เพราะว่าสิคอย ซอยขอดเขาแต่เขากลับมาให้ซอยนะครับ ออกเองนะครับถือว่า ปลอดภัยดีนะครับ เม็ดสีได้เลยนะครับเม็ดสีได้เลยนะครับ เม็ดสีเขาถือว่าเป็น งัวบดนะครับแม่เขาเป็นงัวบดนี่ครับ เลยมาเก็บได้เก็บหน่อยครับฝากพี่น้องชาวงัวเฮา ตามภาษาของคนหักว่าหัวใจเกษตรครับนี่คือสายพัฒนาคือสายเนื้อครับ ปีนี้ได้ สามลูกไส้แล้วครับบีมาเตอร์สามลูกไส้แล้ว ครับ โอ้ดีใจครับดีใจครับได้สามลูกไส้แล้ว อืม เหลืออีกอยู่ประมาณ หาแม่ละครับเหลืออยู่ประมาณหาแม่ ครับครับแม่ล่อผสมนะครับที่สมไว้นะครับ สมไว้อยู่ตอนนี้ท้องอยู่ประมาณหาแม่ครับ ที่มาตื้อนะครับ อยากมี ฝูงว่าบีมาตื้องามๆนะครับ ฝูงน้อยๆนะครับเป็น ว่า สายเนื้อสายต้นน้ำนะครับเก็บไว้ในคอกในฟาร์มนะครับ นี่ครับ สายสวยงามกะก็เลี้ยงครับเลี้ยงเอาไว้สองแม่นะครับ ไว้สองแม่สาย สวยงามบามันนะครับเลือดสูง เลยมา ปรับมาล่องเบียดไปทาง สายเนื้อคือสาย บีมาสเตอร์นี่แหละครับ ใจมันมักแล้วครับบีมาสเตอร์นี่ครับ นี่ครับ เขาออกคลอดเนี่ยครับคลอดแรกคลอดนี่คือ ตัวเล็กตัวน้อยนะครับบีมาเตอร์ ผ่านไปได้ประมาณสัก สองเดือนครับ เนื้อหนังเขามาเต็มเลยนะครับ แรกคลอดเขาสี น้อยนะครับ เวลาเขาได้ผ่านไปเดือนสองเดือนเนี่ยโอ้ ผมว่าตอบโจทย์เลยนะครับตอบโจทย์เลย สำหรับผู้อยากเลี้ยงสายเนื้อนะครับเพราะว่าตอบโจทย์เลย แข็งแรงเร็วนะครับเนี่ยครับ ถึงว่าแข็งแรงเร็ว อืม แข็งแรงเร็ว นี่ครับ แม่กับว่าใหญ่หรอกครับแม่กลางๆอืม นี่ครับงาม ได้ยัก สามสี่มือแล้วครับผมก็จะได้ขุดเขาเข้าไว้น้ำครับ ขุดเขาไว้ ครับ ไปไม่มีปัญหาตอนหลังนะครับทำไว้แต่น้อยนี่แหละครับ อืม นี่ครับ ได้ว่าท่านถึงสามสิบนาทีเลย ลูกกินนมนะครับแข็งแรงโอ้ยผมดีใจนะงัวหน่อยครับออกมากับแข็งแรง ดุดหานมน้ำแม่นี่ครับ ออกมาสามตัว เลี้ยงง่ายคลอดง่ายทั้งสามตัวนะครับบีมาเตอร์ มันกับคลอดง่ายอยู่ครับแต่ว่า โอ้กว่าสิกินนมได้ก็โดนนะครับมันเนี่ยครับ บีบเหนียวแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว แข็งแรงเร็วนะครับนี่คือ อ่าต้องพูดตามความจริงนะครับบอกตามความจริงนะครับคือประสบการณ์เท่านะครับเปรียบเทียบระหว่าง อ่าความเจริญเติบโตหรือว่าการแข็งแรงนะครับมันกับ บีมาเตอร์นะครับ เรียกว่าบีบเนี่ยเขาเร็วกว่านะครับ เร็วกว่า นี่วันที่ยี่สิบแล้วครับยี่สิบตุลาแล้วครับใกล้จะได้ เกี่ยวเขาแล้วนอนแล้วครับนี่นอนแล้ว อืม แล้วบีบมาเตือนหน่อยนะครับ ผมก็สิมาเก็บเล็กเก็บหน่อยครับฝากพี่น้องชาวงัวเฮาไปเรื่อยๆแหละครับ การพัฒนานะครับความเคลื่อนไหวการเจริญเติบโตนะครับของลูกงัวนะครับ เพราะว่าสายใดก็ดีเหมือนนะครับคอยเฮาได้เอาใจใส่เขานะครับดูแลเขาเป็น ให้ดีเลยนะครับให้ดีเลยครับ เพื่อเฮา เวลาเฮามี ทีหลายๆเขาก็จะได้ปล่อยให้เขาได้ย่างได้แคะได้เล็มไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง อ่าย่างมาท่านเกี่ยวเข่านะครับ ประมาณนี้นะ เตอหน่อยนะ โอ้สีสวยครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บใจได้ความไข่ยาได้มีนะครับ บุญกุศลน้ำตุ่ม น้ำสู้ถูกบาทยางครับผมท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้ำนะครับหรือแจ้ง เตือนคลิปต่อไปครับ ท้ายคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม